ก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับทุกการพัฒนาครับขอเอ็นซีเนี่ยเป็นที่ก็คืานที่อยู่ก็คอข้อคำถามที่ผมดูแลอยู่นะครับแต่ท่านในที่นี้ก็อาจจะเป็นวันที่ใหม่เลยแนะนําตัวเองกันนิดนึงนะครับส่วนตัวเองผมชื่อสันอาจจะได้่านนะครับเป็นผู้ช่วยประธานกรรมการเอ็นซีนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันก็เป็นลูกชายคนที่สองนะครับที่น้องชายไม่ใช่ไม่ใช่น้องชายนะฮะับแลหลายท่านเข้าถามกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะรครับ11ดิจิ t a ลคอร์สนะครับเราจาัดมา11ครั้งครั้งละหนเดือนต่อไปเนี่ยเราจะมีคอร์สที่เน้นข้นขึ้นเรียกว่า Advanced Digital Course เป็นคอร์สที่สำรับผู้ที่เคยผ่านดิจิ a l ลคอร์สมาแล้วถึงจะสามารถเข้าเรียนได้และในการเข้าเรียนจะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าเรียนด้วยนะครับก็จะมีค่าขาแล้วก็แอนด์เอาท์ อยู่ในคอเลยทีเดียวแล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยก็คือจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจในการใช้เครื่องมือนะว่าเครื่องมือของเราเนี่ยถ้าเทียบกับของที่อื่นแล้วหรือการอื่นๆเราเนี่ยมันมันต่างกันยังไงเรื่องของการเปรียบเทียบก็จะเป็นการทำออนไลน์ก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องของแคนไทยของเราที่มันสตกตารที่อื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้านก็จะอยู่ในของแอดวานซ์ดิจิทัลคอสก่อนซึ่งคอสที่แอดวานซ์ดิจิทัลคอสกจะเริ่มวังหน้าก็คือวัน ที่24ของเดือนแรกก็คือวันเสาร์นะครับอันนี้แจะให้ทราบโดยที่ท่านเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้วันนี้เลยเพราะว่าเราลบสมบูรค่อนข้างเต็มกันก็ประมาณคล้ายแบบนี้นะครับประมา100ร้อยร้อยกว่าท่านนะครับแต่ว่าของดิจิทัลของธรรมดาเนี่ยก็ประมาสองนนร้อยกว่าท่านละอาจารย์โอเคส่วนเนื้อหาในวันนี้นะฮะก็จะแจ้งในเรื่องของวิชั่นของเ n c ว่าเราได้พัฒนาอะไรไปบ้างน,นะครับแล้วก็ได้รับความจริงที่หลายท่านต้องการนะครับ มานะฮะก่อนอื่นเลยเราทราบวันนี้ว่าวันนี้เรื่องของไอทีเนี่ยเข้ามามีบทบาทของเราแล้วเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจับไอทีเป็นสิ่งแรกเหมือนเป็นปัจจัยที้าเลยอาชีพแต่อาชีพเนี่ยกำลังหายไปเพราะว่าไอทีเนี่ยเข้ามาแทนที่แรงงานคนอย่างล่าสุดเนี่ยชื่อเหลือเกินหลายท่านอาจจะเคยทำงานที่ภูมิสารกรรมนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปเยี่ยมชมที่ CP พีแรมมาอาจารย์ซาเปาครับวันนี้หรือว่าวันก่อน เราเข้าเซเวอนอีเรเวนเนี่ยเขาจะถามเราว่ารับสมิ่งสลเปล่าได้ไหมคะถูกไหมฮะหลายท่านก็จะบอกว่ารับค่ะท่านเชื่อไหมนะว,ว่าวันนี้ในทุกวันประเทศไทยของเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นพวกสลัเปล่าจําวนกี่กี่ลูกต่อวันคําตอบคือหกแสนลูกต่อวันเยอไหมฮะเยอะมากอันนี้แค่ในประเทศไทยเท่านั้นยังไม่รวมไสก้กรอกแลไม่รวมออื่น,นแต่ความหมายที่ผมต้องการที่จะสื่อสารของ,ขงท่านทราบเนี่ยก็คือว่าห0แสนลูกนี้ส่วนใหญ่ทำมาจาก คุนยนทั้งหมด่านแรงงานคน 10, 10แค่ประมาณเดเแสดงว่าต่อไปเนี่ยนโยบายของบรยษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยว่าใใแม้กระทั่งเอเองก็แล้วแต่ก็จะมีเรื่องของออโตเมติกหรือว่าเรื่องของการใช้เทคโนโลยีออนไลน์เข้ามาแทนทีนแน่แรงงานคนทั้งหมดเพราะฉะนัยย้นอาชีพหลายอาชีพยยกำลังหายไปอันนี้ยังไม่รวมอาชีพยยที่เราคุ้นเคยกันดีไม่ว,ว่าจะเป็นการที่เรา ตื่นนอนมาปกติเนี่ยเราต้องเปิดทีวีนะฮะตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมก็จะแย่งรีโมทกับพี่ชายผมที่เสมอเพราใครได้รีโมทก็คือพูดชน,นะในการเลือกจะดูระดูเท่อาไหรนะครับแ,แต่วันนี้เราไม่ต้องเลือกรีโมทอีกต่อไปเพราะเราสามารถเข้า YouTube ในการดูรายการย้อนหลังได้แต่ท่านบอกว่าอยากทํางานเรื่องเร็วๆกลับบ้านเร็วเพราะอยากไปดูละคร ตาม่าองท่องสามท่องเจ็ดแต่วันนี้ไม่ต้องนะเราไปดูตอนไหนก็ได้อยู่ว่าเราอยากฟังเพลงเราไม่จาเป็นต้องซื้อซีดีต่อไปแต่เราสามารถฟังเพลงฟรีผ่าน YouTube Channel นะครับและหลากหลายอาชีพเลยก็จะเป็นคนทําสื่อว่าดีปกติบริษัทเนี่ยต้องจ้างอีเจนซี่ในการทําแต่ตอนนี้บริษัทหลายบริษัทก็เลือกที่จะทําเองโดยใช้ซอฟต์แวร์ออนไลน์ในการทำสื่อต่างๆด้วยงบลงทุนที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่ตอนนี้เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยเพื่อนอนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็ทําให้คนตัดสินใจที่จะทํุรูจของตัวเองด้วยเรียกว่าเป็นองค์กรมาเนอร์ลุกสีวันนี้ผมมีสถิติมาให้ดูว่าส่วนใหญ่คนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเปอร์เซ็นต์สำเร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันที่ตัวแรกนะตัวแรกการเริ่มธุรกิจโอกาสล้มเหลวเนี่ยมากถึง80เลยล้มเหลวเพราะอะไรครับหนึ่งก็คือ เงินทุนไปถึงสองเกษตรกรณ์มีไหมไม่มีสามประเทศไทยอย่างที่เราทราบกันว่านอกจากที่เราจะมีเงินทุนเดีปวะกบกรรณ์แล้วสิ่งทีงส่สำคัญที่สุดคือเรารู้จักใช้มันคือการใช้เทคโลยีขงส่องตัวนั่นคือการสร้างเครือข่ายวันนี้ถ้าท่านรู้จักคนน้อยเครือข่ายน้อยท่านก็จะมีโอกาสในการรุกอินีกน้อยลงเพราะว่าต้นทุนสินค้าก็จะสูงเพราะท่านไม่มีพลังในการที่จะเป็นเจ้จาเลี้ยงปูได้นะครับ เพราะฉะนั s, one. One one guy, one ้นโอกาสเนี่ยเหลือแค่ยี right? yes, so, wages, ่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จแล้วที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอะไรบ้างหนึ่งคนไทยส่วนใหญ่ชขเปิด้นะครับร้านขายกาแฟเราเห็นทุกทุที่เลยร้านโชว์หุ่ร้านเสริมสวยร้านนวดร้านอาหารก็จะวนกันไปอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่ท่านคิดว่าท่านจะทำแล้วมือสำเร็จผมบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่นะร้อยต้องร้อยเขาทำแล้วเขาเปิดไปแล้วแล้วเขาก็เจ๋งไปแล้วครับนะฮะมาดูอันกัวที่สอง ถ้าไม่เปิดเองนะครแต่ถ้ารู้จักเพื่อนรู้จักคนที่เคยทำธุรกิจมาแล้วแล้วเขากําลังจะขายธุรกิจเราถึงไปเซ็งเข้ามาโอกาสในการที่เฟลเหลือครึ่งนึงนะครับทำไมถึงเฟลอยู่เพราะว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ทําธุรกิจเนี่ยเราก็ยกธุรกิจเดิมให้อีกคนหนึ่งถามว่าลูกค้าเนี่ยเอาคุ้นเคยกนะับคนเก่ามาก่อนหรือไม่นะ เพราะนั้นฐานลูกค้าเนี่ยคนใหม่อาจจะรักษาไม่ได้เพราะว่าสตาไตล์การบริหารหรือว่าคู่ค้าเนี่ยก็ไม่คุ้นเคยกับคนใหม่ทําให้ฐานลูกค้าที่มีอยู่ก็ไปหาคู่แข่งแทนนะครับอันต่อมาฮะอันทีนน่3นะครับอันนี้เป็นโมเดลนใหม่ซึ่งจริงๆโมเดลเนี้ยมาจากอเมริกาวันนี้เราเราเราเข้าห้างเนี่ยเราจะเห็นโมเดลแฟนารนไชส์ยเยอะมากเลยแล้วกคุ้นเคยกันในฮานอยจะเป็นรายได้หนึ่งเคเฟซี ่อแมคโดนัลสามซาลาต์อ่มกาแฟเราจ่าย1้อบาทแต่เชื่อแล้วว่าค่าแคนใช้ที่เราจ่ายเา20าบาทเนี่ย80บหรือ90าบาทส่งกลับไปที่อเมริกาอยู่แม้แต่งมกโดนัลที่เรากินกันเนี่ยเป็นประมาณ60%ิบบเนี่ยก็ส่งไปให้แคนใช้เรียกได้ว่าต้อหลังบบเนี่ยเก่งในการคิดระบบแล้วก็ขายด้วกระบวนการแล้วเอากระบวนการนี้มาให้คนเอชีเซื้อสินค้าแต่ต้องจ่ายเงินค่าระบบค่าแคนใช้ หรือว่าแม้แต่เซเว่นเเเนเองก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ของคนไทยนะฮะแต่จริงๆแล้วมาจากอเมริกานะครับแล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับก็มีการซื้อขายเรื่องมาบกกันแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยเอาเข้ามานะครับก็เป็นของคนอินะก็การซื้อแฟรนไชส์โอกาสล้มเหลวตอนแรกถ้าทำเอง80%ถ้าไปเซ้งมาเหลือ50%ถ้าซื้อแฟรนไชส์เหลือ20% เหตุผลค,คืออะไรนะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยข้อดีของระบบการค้าเนี่ยหนึ่งก็คือว่าลดความเสี่ยงในการลองผิดลองถูกเพราะว่ามีคนที่ทําระบบมาแล้วแล้วเขาก็ารู้แล้วว่าการคุยกับลูกค้าแย่งไงลูกค้าซื้อของข้อสองคือได้ประโยชน์จากการใช้เครื่องใหม่การค้าวันนี้ทําไมคนถึงเรื่องที่จะไปเปิดเซลล์11เลเพราะเขาตระหนักเซลล์11 e วันนี้ทําไมคนถึงอยากซื้อระบบสามบ้าไปเปิดเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าสารพินสารลูกค้า หรือว่าว mm ันน so ี้ท่านท่านสามารถเป็นเจ้าของเอ็มเคได้ไั้งแบบเป็นนะครับอแาบเป็นลูกค้าเดินทั้งต่อเวลาเลยแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการพัฒนาเราเปลีระบบเราเปลี่ราปรับเรื่องของลดพลาดต่างๆเพราะว่าเขามีสูตรสำเร็จอยู่แล้วนะอันนี้ก็ทําให้ท่านเนี่ยเป็นนักลูกเห็บลดต้นเก็งได้ก็คือการสร้างแบรนด์นะครับแล้วก็ลดเรื่องของพีาร์ด้วยเพราะว่าคนรู้จักแบรนด์อยู่แล้วเราแค่ไปเอาแบรนด์ของแฟนชายแฟนชายซีมานะครับ อันที่4คือมีสูตรสําเร็จที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะฮะจากแฟนชายเนี่ยปกติเนี่ยก็10ปีขึ้นไปคนถึงจะเริ่มที่จะสนใจแฟนชายอย่างแฟนชายอันใหม่เนี่ยบางคนบอกว่าฉันมีสูตรที่คิดว่าฉันทำอาหารอันนี้แล้วอร่อยมากอยากเอาอาหารเนี้ยไปทําเหมือนไทยสีหนีบเพี่วให้คนซื้อแต่ถามว่าถ้าเราทำมาปีนึงถ้าบาคนจะซื้อเรือเปล่าไหมไปซื้อแน่นอนถูกไหมคนระับเพราะว่ามันต้องใช้เรื่องของระยะเวลาและานะการสช้แหวนดรือแหวนว่จะให้คนรู้จักเนี่ย ยาวนาะนมากเลยวันนี้เองตัวแอนคอยเนี่ยเราพัฒนาแฟรนไชส์สุดท่านได้รับมาตรฐานและก็ได้รับการยอมรับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเอกชนและทางภาครัฐบาลน,นะครับอย่างล่าสุดเมือ่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราได้ไปจับมือนะครับกับกรมอาชีวะนะครับโดยการที่กรมอาชีวะเนี่ยให้เราจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะแฟรนไชส์ในสถาน อาชีวะเดิมโดยที่ที่แรกเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ราชบุรีเป็นที่แรกตัวที่ศูนย์ผมเพระครั้งนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นศูนย์ที่เปิดโอกาสให้คนที่เป็นนักศึกษาอาชีวะเนี่ยที่อยากเรียนรู้เรื่องของการเป็นผู้ประกบอบการเนี่ยสามารถมาฝึกงานได้จริงที่ศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้เราได้หน่วยจิตกลับไปด้วย ะะว่าวันนี้เองเจนซีนอกจากที่เราจะมีเรื่องของการาพัฒนาสินค้าและกระบวนการเรายังมีการจับมือกับหน่วยพัฒนาด,ด้วยแล้วก็เป็นที่อยอมรับในเรื่องของกระบวนการกตา่างๆอันนี้ก็ถือเป็นนวัตกรรมที่เราทําอยู่นะฮะก็จะเป็นเรื่องของค่าปิกรับส่งขายตรงแล้วก็แพลนทไส์เข้าไว้ที่เดียวกันนะฮะนอกจากที่เป็นศูนย์ปกครองรแห่งนี้นะฮะที่ท่านพิทักีแล้วเนี่ยต่อไปแล้วก็จะไปขยายตลาดนะครับเปิด อันเทคโนโลยีห no, รือ no, ว่าไอชีวะต่างๆทั่วกรันทศเลยเพราะว่าจริงๆแล้วนักศึกษาที่ศึกษาที่ไอชีวะเนร่างทร้งทราบไหมว่ามีเงินแสนคนซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ทางไอชีวเนี่ยก็จะให้ทางผู้บริหารรวมทั้งรวมผมด้วยไปให้ความรู้น้องๆที่เป็นนักศึกษาเป็นของการไป้ประกอบการน้องๆเหล่านั้นถ้ายังไม่มีอาชีพก็สามารถมาฝึกงานต่อไปที่เคซีช็อปของเราได้ต่อ รวมถึงเมื่อเราได้ค้นพบว่าระบบแกนช้ายของเราเนี่ยมันทำอะไรยังไงแล้ววันหนึ่งเขากลับบ้านไปที่อิสราเที่ภาคเหนือหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่แล้วเขารู้สึกว่าการทำธุรกิจออนไลน์เขาก็สามารถเอาสินค้ามาฝากขายกับเอเนซีแล้วก็ระบบจะเปิดที่บ้านได้เรื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถไปขยายงานได้ง่ายขึ้นยเพราะผมเชื่อวันนี้เนี่ย ทางราชาการเนี่ยก็สนใจในเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของรายได้สูงซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอบตกลได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านไหนเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นราชการท่านสามารถนําเรื่องเรื so ่องราวแบบนี้เนี Lake ่ยมาเป็นสื่อสารเรื่อปิดใจคนหนกลุ่มนี้ได้นะครับอันนี้คือภาพของเรื่องหลุมเต็มซีนะครับจะเห็นว่าเรามีช่องทางที่หลากตายก็คือใช้แน่ของภาษาอังกฤษก็จะเป็นช่องทาง ออฟไลน์ออฟไลน์ line, line, ก็คือช่องทางที่ผู้บริโภคเราเดินเข้ามาเพื่อซื้อสินค้าจากเขาไห้จริงในรูปแบบของ j c s h o p ซึ่งเรามี41เรสาขาทั่วประเทศในภูมิภาคประเทศไทยหรือว่าแทนชใช้ใครมาซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ที่85 85สาขาทั่วประเทศไทยนะฮะอีก15สาขาเราก็แต่ฉลอง100สาขาทั่วประเทศไทยในเร็วๆนี้นะครับช่องทางออฟไลน์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ JC m a ม l ก็คือเป็นห้าง ขายตรงสะดวกซื้อที่แรกก็ที่เดียวในโลูที่เปิดโอกาสให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าแล้วสมัครสมาชิกแล้วสะสมคะแนนเปลี่ยนรายจ่ายโดยรายรับด้วยสินค้าอยู่สามหมื่นรายการเลยทีเดียวรวมถึงเปิดโอกาสให้คนเนี่ยเอาสินค้าเข้ามาฝังขายเป็นซ้าเฟิสเลอร์คองไซรเมนก็ยังได้นะครับต้งทางออนไลน์ของเรามีอะไรมีอีฟอร์เซึ่งตอนนี้เรามีจำนวนผู้ใช้เนี่ย2อ0 0นก้าคนพวกประเทศไทยนะแล้วก็เป็นบริษัทเดียวที่ ในบริษัทเดียวและบริษัทแรกที่มีการเชื่อมต่อกับธนาคารโดยโตรงก็คือไม่จําเป็นต้องให้ผู้ใช้เบบนนงินเข้าไปเข้าบริษัทแต่ว่ามีการลิงก์จำนวนเงินเนี่ยผ่านระบบ iBanking โดยตรงนะครับแล้วก็มีระบบปลอดภัยก็คือ5 1 2 SSL นะครับซึ่งเป็นระบบปลอดภัยที่รับเด่นที่สุดใ,ในประเทศไทยแล้วตอนนี้ของไข่ทองรวมถึงมีช่องทางน,นะครับเ c t v ซก็คือการเป็นสื่อ เรานั่นเองนะฮะล่าสุดนี้เองครับจริงๆต้งองบอกว่าล่าสุดมากเพราะสองวันที่แล้วเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจเนี่ยอย่างมากเลยนะฮะผมก็เลยเอารูปมาไประชาสัมพันธ์นะครับหลายหลายท่านเนี่ยเ,เปิดแพนใช้นะครับรวมถึงไปเปิดใจคนที่เป็นนานชูหมหวยหรือในระดับที่วปวดขาปวดในหลายพื้นที่แลวก็อยากได้ราคาที่เป็นเรียกว,ว่าสายส่งนะครับ รวมถึงหลายท่านสั่งสินค้าจงนวลเยอะมากๆเลยบางทีสั่งสั่งน้ำตาลแบบเท่าไว้ถุงนียครับเยอะไหมฮะเยอะมากนะครับเราก็เลยพูดคุยกับผู้ค้าเรานะครับในการที่จะมาแชร์วิธีซอลก็คือร่วมทรัพยก่อนร่วมกันเพราะวันนี้เนี่ย JNC เนี่ยถามว่าเรามีเรื่องของตลาดหรือแล้วคือคนนะแต่ผู้ค้าเราในเรื่องของสินค้าเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยท่านในอนาคตท่านจะสามารถจีอีฟอน แล้วไปรับของที่ผู้ค้าของเราได้แบบนี้เลยหรือว่าจะให้ทางผู้ค้าเราส่งที่บ้านของท่านแล้วในระยะเวลาการจัดส่งท้ายมก็จะเร็วขึ้นรวมถึงค่าสินค้าเนี่ยออกไปเนี่ยเราก็จะทําให้ราคาของราถูกลงด้วยเช่นกันนะครัอัาานี้คือสิ่งที่เราพัฒนาร่วบกับผู้ค้าของเราอยู่นะฮะอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเฟสเศษหนึ่งซึ่งอ,อย่างที่อย่างที่ผมพีมพ์รู้ข้าบว,ว่าออฟไลน์ของเราเนี่ยมันมีห้องทางเกซีช็อป เจซีไอหมันเจชายแล้วก็เจซีมอลนะครับโดยที่เจซีมอลเราเนี่ยได้ได้ซรดไปแล้วที่ที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็ที่ขอนแก่นซึ่งจะเปิดในเร็วนี้ผมคาดว่าในเดือนหน้าเนี่ยก็จะจะได้เห็นการเปิดตัวของเจซีมอลของอีสานของเราลนะนะครับรวมถึงที่มีซื้อโลกด้วยนะฮะอันนี้คือเจซีมอลอีกรูปแบบหนึง่งซึ่งนอกจากที่จะเป็นห้างขายตรงรงซื้อแล้วนะั้นมันยังมีการที่มีเรื่องของโฮเทลก็คือโรงแรม ู่ด้านบนของมันเพื่อทําให้ท่านสาม,มารถมาขายบริการนอนพักที่นได้เพราะหลายท่านเนี่ยเดินทางไปเดินทางมาเ,ามาเามดี่ยว้อาคัดพักผมนะฮะแต่ดีไหมถ้าเรา,เาคัีพักแล้วเราได้คะแนนขายด้วยกันดี PV นะครับอันนี้คือรูปแบบที่เราเรา,เราปรางทําอยู่แล้วก็ให้เราเราเดียออกแบบนะฮะเพราะจริงออกแบบเสร็จแล้วครั้งแรกเนี่ยเป็นรูปแบบของห้างอย่างเดียวเลยผมผม,ผมอยากให้มีรูปแบบอืนเข้าไปช่วยเพื่อเสริมตลาดให้มันกว้าง ว้างขึ้นนะครับแล้วก็ชมพีเนี่ยก็มีร้านท่องเที่ยวข้างเยอะนะฮะอย่างล่าสุดไปดิสารมื่อสี่วันนะฮะก็เห็นว่าเป้าเลือกที่จะดีเรื่องของ a อซเข้ามาในในประเทศไทยโดยพักอิสานค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็อย่างตอนอุบลเงี้ยนะครับเห็นมีโรงแรมค่อนข้างเยอะก็เออเห็นว่าเทรนด์เราก็มีที่อยู่ด้วยก็อาจจะทำแบบนี้ที่จีนสารต่อไปด้วยนะครับก็เละให้เสร็จแรก คนบุรีเนี่ยเราก็จะทำไปก่อนสักประมาณ 10, ที่20-30ห้องเราเป็นโ r o t o t y p e นะครับแต่ถ้ามันเวิร์ k นะฮะเราก็จะทำแบบนี้เนี่ยไปตามที่นด้วยนะครเพราะฉะนั้นท่านไหนทำธุรกิจเดิมอยู่เราอาจจะมีพื้นที่ให้ท่านสามารถเข้าพื้นที่ของ JNC แล้วก็ขายสินค้าหรือบริการร่วมกันได้ว่าท่านมีคาเฟ่ท่านมีร้านกาแฟหรือว่ารา้านอาหารเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้นะครับอันนี้เราย,นยนิยน,ยน,ยนยดีในการเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกัน อันนี้คือรูปแบบของห้องประชุมนะครับที่โรงแรมของเราห่วยไหมครับ <Wow. S 1> จริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็ออกแบบจากห้องนี้แหละนะฮะก็ <Wow. S 1> จะเป็นห้องที่เรียกว่า,าวัยรุ่นก็นั่งแล้วไม่หลังรือว่าผู้ใหญ่นั่งแล้วรู้สึกว่ามันมันเงียบดีมดันสงบดีอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำให้หลายเจนเพราะตอนนี้ก็มีคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เรียกว่าเข้ามาดูผีหลงเจนซีเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างเชื่ยถือแล้วเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีคนที่สมัคร้าใหม่เนี่ยก็คือประมาณ15,000คนต่อเดือน ครับส,ส่วนแั้วเนี่ยประมาณสักสิบเปอรเนต์ยี่เปร์เ็นอนนี้เป็นมองเจนดีนวเจนอโอเป็นเจนวายเจนวายก็ก็เป็นวัยรุ่นนะครับอายุยี่สิบถึงสามสิบห้าก็เรื่องข้อใหม่เยอะจากเรื่องของแนานใช้ของเราแล้วก็เรื่องของการใช้ระบบอีฟอยด์เรา,านะครับนอกนั้นก็จะเป็นเจน B, ยุ B, ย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 คทุกยุคทเมอร์นะครับก็อายุมากขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์โรงแรมเนี่ย เราก็อมองไปถึงขนาดว่าต่อไปใ,ใครอยากแต่งงานจัดงานลื่นเลอร์อินเตอร์เทนเมนต์นะฮะก็สามารถมาติดต่อเราแล้วเราก็จะมีเป็นแพ็กเอทมีอาหารแล้วก็มีคะแนนทีวีให้ท่านดูนะครับถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับมันจะทำให้ผู้โดยสารที่เป็นบุคลากเมมเบอร์หรือว่าเป็นผู้ผลิตเอเจนซี่เนี่ยมีสิทธิ์ในการเข้าถึงระบบของเราลองคิดง่ายๆนะครับปกติเนี่ยเมื่อก่อนนี้ถ้าเรา อยากที่จะจองโรงแรมเนี่ยเราต้องเดินไปที่เป็นออฟฟิศออฟฟิศนึ่งแล้วบอกว่าอยากจองโรงแรมและให้ขานีายโทรประสานงานโรงแรมนั้นเพื่อให้เราได้ไปนอนในวันที่เรานัดไว้พออีกยุคหนึ่งซึ่งประมาณ10ปีที่ผ่านมาก็จะมีเว็บไซต์อโกรดาอโกรดาที่คุณนูกันบ้างไหมครับอโกดาก็จะเป็นเว็บไซต์ในการที่มีโรงแรมเป็นเป็นหมื่นโรงแรมมุอยู่บนเว็บไซต์แล้วก็โอกาสให้คนเนี่ยเข้าไปเว็บไซต์นี้เข้าจองโรงแรม ราคาพิเศษเป็นบิ๊กไบร์ทเชอร์แต่วันนี้เองเจ้ซีนเกอร์เวเลทที่เรากำลังทำเนี่ยเรากำลังเปิดโอกาสให้ท่านที่มีบ้านที่เป็นทไทยมาแทานทายเนี่ยสามารถนะครับคีย์นะครับเหมือนเปลี่ยนเสม,มือนท่านเนี่ยเป็นออฟฟิศแต่ว่าอยู่ที่บ้านของท่านแล้วก็เข้าถึงข้อมูลโดยที่ท่านเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนของเราในการรับจองโรงแรมแบบนี้ได้แล้วท่านได้คอมมิชชั่นในการรับจองเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรมแต่ท่านเปรียบเสม,มือนเป็นหุ้นส่วนของโรงแรมครับ อันนี้เป็นความตั้งใจของผมที่อยากที่จะทํททำตัวโมฮันตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็คาดว่าถ้าเสร็จเป็นรูปแบบเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีภาพค่อยๆอ,ออกไปนะฮะประมาณนี้เลยทีเดียวโอเคอดูภายในกันหน่อยนะฮะเอาไหวไหมฮะหรือว่ามันยังหลวมไม่พอคนระับเอาเตียงใหญ่ขึ้นไปมากกว่าน,นี้ไหมฮะ อันนี้เป็นต้นต right? okay. ้นแบบที่ท네ี่ลองคิดิดอยู่นะครับก็จะมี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 ทีให้นะครับโอเคอันนี้เป็นช่องทางสนัสนานทีเนีนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยถ่ายรูปมีไปนะครับเพราะจริงๆอันนี้เป็นเว็บไซตโมเดลที่ครอบคลุมของเนีเลยแล้วก็ผมว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายสุดละเพราะเมื่อวานนี้ก็ผมก็นอนค่อนข้างดึ่มก็ทำไลด์แห่งนี้อันนี้เลยนะครับ ช่องทางจงนจีเนี่ยมีด้วยกันต่างๆเนี่ยสามช่องนะครับในบรรยากาศนี้เด่งเนี่ยก็คือช่องทางเอเวอเรตเอ็ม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 ภาษาอังกฤษก็คือบรรดิเวเรทมาร์เก็ตติ้งก็คือการสร้างเครือข่ายนะครับแต่เราเป็นตัวเพราะวันนี้เครือข่ายที่มันจะต่อมาต่อเนี่ยมันต้องเป็นเครือข่ายที่เปสินค้าที่มันซื้อให้ยขายพร่องเพราะบริดิเวอเรถ้าเราทำเครือข่ายเราขายอาหารเสริมเนี่ยในเซอร์วิสที่อาจจะของแพงคนมีโวามชื่นความชื่นวอร์คือ รายได้เนี่ยน้อยลงแต่ว่ารายจ่ายเยอะเนี่ยเขาก็ต้องซื้ออาหารที่เป็นอาหารนัตต่อจากทุกวัเนเสี่ยงนะครับเราถึงเริ่มมีการที่จะทําเรื่องโอเดอร์เพจก็คือค่าปีค่าส่งเข้ามาทําให้ท่านเนี่ยสามารถไปเปิดไซต์คนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็โอเดอร์เพจแล้วก็มีระบบของแกนใช้ที่ทําให้ระบบของเราเนี่ยไปต่อยอดกับท่านที่มีร้านชมไวนเดิมอยู่แล้วทําให้ท่านที่มีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยสามารถมีลูกค้าฐานใหญ่ขึ้น จากการที่ใช้แบรนด์ JC ใส่เข้าไปในบ้านของท่านรวมถึงระบบของท่านเรื่องซอฟต์แวร์วก็จะควบคุมง่ายขึ้นเพราะเราจะมีการส่งของรับของแล้วก็มีการที่ริมงานของผู้ค้าที่ผมได,แด้แจ้งท่านทราบเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยก็จะสอดเสียบได้ก็ดีดีดด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็คือช่องทาง JC c o m m e r c e นะครับซึ่ง JC c o m m e r c e เนี่ยเรากำลังจะออกชุ่นใหม่ด้วยนะฮะ e-commerce ท่านไหนยังไม่มีนะครับวันนี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยเรวมถึงในช่วงปลายก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการประชาสมัมพันธ์แล้วก็สอนเจนซีนิเมอให้เวกวราใช้ยังไงนะครับ <S 2> <S 2> <S <ๆ>วันนี้เองทุกท่านเนี่ยใช้เฟซบุ๊กอยู่้วผมเชื่อเชื่อแล้วพอตื่นตัขึ้นมาเราก็เฟซบุ๊กเนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนไปจากที่ปกติเราจะเห็นคนโพสต์ข้อความเรียกว่า f ี e เป็นว a แต่วันนี้เป็นยุคของร้ายร้ายก็คือ คนเรื่องที่จะเซลฟี่ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอแทนที่จะพิมพ์ดีไหมฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราเห็นว่าเป็นเทรนด์ที่คนทั้งน่าสนใจเราถึงกำลังทำ JCM Pro Version ใหม่ซึ่งจะรันชิปน์ของงานโดดเดือนหน้านะครับ JCM Pro v e r s i n ใหม่เนี่ยมันจะสามารถเรียนฟังก์ชันให้ท่านเนี่ยไลฟ์ผ่านแอป JCM ได้ แล้วท่านสามารถขายสินค้าออนไลน์ผ่านแอดของเราเรตัโดยที่เจงทีเนี่ยเราจะหาปลุ่มลูกค้าหรือว่าเจอพยานอนสีเจอร์เพื่อให้ไปอยู่ในเฟซบุ๊กหรือว่าอยู่ทางสื่อโซเชียลเิร์อเมื่อคนที่เ,เข้ามาดูผ่านช่องน,นี้แล้วเราเห็นท่านขายของท่านเขากดซื้อเราจะส่งสินค้าให้ถึงลูกค้าเราท่านได้รายค้าของขเดียวโดยที่ท่านเนี่ย ไม่ต้องขายไม่ต้องขายแบบเจอลูกค้านะครับแต่เราจะพยายามให้ลูกค้าเจอท่าน,นนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้หลายท่านอาจจะบอกว่าฉันพูดไม่เก่งเลยฉันรู้จักคนน้อยมากไอเสียไม่เก่งแต่วันนี้เรากำลังสร้างเครื่องมือที่มันเรียกว่าเข้าถึงผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นแล้วก็ก้าวก้าวสู่ความที่เป็นขายตรงเว็บเพจที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ลูกมีหลานขายของของอนไลน์อยู่แล้วนะครับ เอาเข้ามาขายในเอ็มคอมเมอร์เนี่ยก็แสดงว่ารูปหลังของท่านเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นฐานลูกค้าที่กว้างขึ้นจากฐานเด่นซเนี่ยซึ่งเราช่วยช่วยเหลือให้เข้ามาช้อปปิ้งนะฮะโอเคนะครับอันนี้ตามพัฒนาช่องทางของการซื้อสินค้านะฮะปกติในประเทศไทยเนี่ยจะมีด้วยกันสามช่องทางนะครับอันนี้เป็นความรู้เสริมให้ในการสอนที่จะเรีานเจ้าหนี้ต่อไป ปกติเนี่ยเราคุ้นเคยกับภาพนี้ฮะญี่ปุ่นซาฟัวร,ร์้านโชว์ห่วยนะครับก็จะเป็นเรื่องของผู้ผลิตนะฮะในประเะระทศไทยก็มีใครบ้างซัพพลายเดลิเวอร์ TNG น,น,นะครับส่งสินค้าให้ร้านโชว์ห่วยญี่ปุ่นซาฟัวแล้วก็ส่งสินค้าให้ต่อกับร้านที่เป็นเลนเกตต่อไปแบบนี้นะฮะพอยุคมานานขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นลูกที่เรียกว่าโมเดิร์นเทรดก็คือ ร้านโชว์ห่วยน้อยลงแต่ห้างเกิดขึ้นแทนแทนที่เราเห็นที่ไหนบ้างเซ็นทรัลแอคโตรินซีก็จะเป็นผู้ผลิตมีส่งสินค้าให้ดีซีกระสินค้าไปให้ห้างเหล่านี้นะครับแล่ลูกค้าก็มาซื้อของแสดงว่าช่องทางที่เป็นช่องทางเก่าเนี่ยเริ่มตายหายไปแล้วมันถูกแทนที่ด้วยโมเดิร์นเทรดก็คือภาพนี้ถูกไม่แห้างปิดหมดเลยเพราะนั้น พอห้าปิหมดเลยเนี่ยตอนนี้ไอทีไม่เลิกองไป่ดบาทยุคที่สามนะครับเรียกว่ายุคของอีคอมเมิร์สนะฮะแต่ตอนนี้ของเราก้าสูเราบอเห็มพีโมเก็คือโมบายแพลตฟอร์มก็คือขายของออนไลน์ที่เป็นมือถือเพราะนั้นจากผู้ผลิตปกติมีส่งไสินค้าเนี่ยเราส่งไปที่ห้างยุคนี้ก็คือผู้ผลิตเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องพูดพาตกลางนะแต่ผู้ผลิตเนี่ยส่งสินค้าไปให้ลูกค้าปลายทางเลยเหมือนกันนะครัเมื่อกี้ผมกำลังสื่อถายท่านทราบว่า เอ็นพอของเราเนี่ยเราทำโมชั่นไลฟ์นะครับเพราะนั้นผู้ผลิตเนี่ยคือท่านเองท่านไม่ต้องหาคนกลานะเราดูเป็นกลางที่หาลูกค้าให้ท่านด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็จะม,มีเรื่องของเลิศปาร์ตี้ส่งสินค้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วขั้นก็สามารถเอาร้านค้าไปเปิดได้แบบน,นี้นะฮะเพราะนั้นแสดงว่าเจนซีเนี่ยจริงจริงเราทําทั้ง3ามแชนแนลแบบนี้ด้วยซ้ำน,นะครับถ้าท่านเป็นเจนซีไอมาท่านสามารถให้ผู้ผลิตก็คือเราหาผู้ผลิตมาให้ท่านนะครับเราส่งสินค้าไปให้บ้านของท่านเลย ท่านก็ส่งไปให้เครือข่ายของท่านในชุมชนตอหรือว่าถ้าถ้าเลือกในช่องทางเจดีมอลนะครับท่านก็สามารถให้ลูกค้าหรือเครือข่ายของท่านเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าที่ที่เหมาะเราได้เรียกว่าเป็นห้างของเรานะครับหรือว่าเป็นคอมเมอร์สแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้ง่ายนะคะรับนี่คือเป็นช่องทางสนึ่ช่องทางที่ทำามผู้ประกอบก่ยเข้าถึงเราได้ไง่ายขึ้นโอเคนยนครับรุป ตอนเช้าก็จะโอ้ววววประมาณนี้นะครับส่วนตอนช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเข้าถานนะฮะแล้วผมก็จะไปดูตามตัวฐานด้วยรวมถึงวันนี้ก็จะมีเรียกว่าเป็นข่าวดีสําหรับท่านที่สนใจเปิดแกนชย้ยแล้วก็จะมีผลตอบแทนพิเศษในการที่ท่านแนะนำปรมกฎแกนช้ยด้วยรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาติดตามตอนช่วงบ่ายสวัสดีครับ